ยางไปขอบอ้อเนาะ คือลึกขึ้นลึกขึ้นแต่น้ำ หนูว่าจังว่าไหนตำนี้เลยมันนี่หอดทีแล้ว เบิ่งที่หล่ะถือบูทเอานี่
เหมือนกันแหละครับกำลังย่างในทางไงนี่ครับ ย่างในทางยังน้ำซ้ำนี่เหรอ เส้น
บ่มีเรือเมื่อกี้เนาะ
เส้นทางหนองกระทุงไปบ้านหนองบัวครับผมเส้นนี้ น้ำ
เห็นบ่ลูก
ไปพุ่นอยู่ไว้ว่าไรดอกครับเลิก
เห็นบ่พุ่นลูกเฮ็ดหยังพุ่น
พุ่นเขากำลังเกียร์เฟื่องอยู่ทางพุ่น
อพยพ
อพยพ ช่วงนี้น้ำท่วม เลิกนะครับ ไปเบื้องน้ำ น้ำไหลเสี่ยวแห้งครับอยู่นี่
เลี้ยงหน้ากันทุกวันนี้แหละ
นะครับผมตั้งผีน้ำมอดผีแล้วครับ โอ้ เบื้องแม่เราถือขั้นเบ็ด เราเผาไม่ย่ามเบ็ดเรายันน้ำท่วมเบ็ดเรา ตอนนี้ก็ท่วมแล้ว คุณเขากำลังมา